สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวพรสวรรค์จิ๋วแหยม เลขที่ 22 ชั้นม .5 ทับพิเศษวิทยาศาสตร์เนาะ หรือว่าน้องๆจะเรียกว่าพี่แป้งก็ได้ วันนี้พี่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอนตามระดับพลังงานหลัก ในโครงการพี่พอพาติวของห้องเรียนพิเศษเราเนาะ ซึ่งพี่ก็มีทีมงานอยู่เบื้องหลัง2คนก็คือพี่แบมแล้วก็พี่เตย ใช่ค่ะ พี่แบมแล้วก็พี่เตย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเข้าสู่บทเรียนกันดีกว่าเนาะ ไปเลย จากที่พี่บอกไปมาทบทวนกันหน่อยเนาะว่าวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องอะไร วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอนตามระดับพลังงานหลัก ก่อนเรียนเรามาทบทวนโครงสร้างอะตอมกันก่อน อันนี้เป็นแบบจำลองอะตอมของโบนะ น้องๆเห็นไหมคะว่าจุดตรงกลางนี่คืออะไร น้องๆต้องรู้จักอยู่แล้วเนาะ มันคือนิวเคลียส ซึ่งนิวเคลียสเนี่ยจะเป็นที่อยู่ของโปรตอนที่มีประจุบวก แล้วก็นิวตรอนที่ไม่มีประจุไฟฟ้า โอเค เราจะเริ่มนับระดับพลังงานเป็นระดับพลังงานที่1เนี่ยจากวงในสุดก่อนเลย เห็นไหมว่าเป็นอันที่1 2 3 4 5 6 หรือว่าที่มันจะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือชั้นแบบ K shell L shell M shell N shell O shell แล้วก็ P shell ไปเรื่อยๆแต่ว่าพี่ขอบอกก่อนเลยนะว่าการจัดเรียงอิเล็กตรอนตามระดับพลังงานหลักเนี่ยไม่สามารถใช้กับธาตุทุกตัวได้จะใช้ได้ดีในกับธาตุแค่ 20 ตัวแรกเนาะ ส่วนพวก transition เนี่ยพี่แนะนำให้ใช้การจัดเรียงอิเล็กตรอนตามระดับพลังงานย่อยมากกว่า มา เงื่อนไขของมันก็มีนิดหน่อยนะ คือจำนวนอิเล็กตรอนแต่ละชั้นเนี่ยจะมีได้ไม่เกิน 2n กำลัง2 ซึ่ง n เนี่ยก็คือระดับพลังงานเนาะ เนี่ย n n และอิเล็กตรอนวงนอกสุดจะมีได้ไม่เกิน 8จากที่พี่พูดไป เราจะรู้ได้ยังไงว่าชั้นไหนมีอิเล็กตรอนได้มากสุดกี่ตัว เอาสีส้มแล้วกัน เข้าสูตรแล้วกันเนาะ ตามสูตรเลย ชั้นที่1จะมีอิเล็กตรอนได้มากสุดกี่ตัวก็ใส่เลย 2 n กำลัง2 n ก็คือเท่าไหร่คะ 1 เนาะ เป็น 2 1 กำลัง2 ต่อมาเรื่อยๆเลยนะ พี่ขอไม่เขียนตรงนี้แล้วกัน พี่ขอไม่เขียนตรงนี้ วาย หายไปหมดเลย ลบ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  ทับไปเลย ต่อมาเป็น 2 2 กำลัง2 ได้เท่าไหร่ เอาพี่ลืมคิดตัวแรก 2 คูณ 1 กำลัง2 ได้เท่าไหร่คะ ได้2เนาะ ต่อมา2คูณ2กำลัง2ได้เท่าไหร่8 2คูณ3กำลัง2ได้เท่าไหร่คะ18 2คูณ4กำลัง2ได้เท่าไหร่32 2คูณ5กำลัง2เท่ากับ50แบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ ทีนี้น้องๆรู้แล้วว่าแต่ระดับพลังงานเนี่ยจะมีอิเล็กตรอนได้มากสุดกี่ตัว เรามาลองทำตัวอย่างกันดีกว่า อ้าวตัวอย่างพี่หายไปแล้วโอเคอยู่ตรงนี้ Na เลขอะตอมเท่ากับ11เรามาจัดเรียงอิเล็กตรอนกัน ระดับพลังงานแรกได้มากสุดกี่ตัวคะ2แล้วก็มา8เนาะ มาเรียงต่อเลย2 8หมดยังคะ เหลือเท่าไหร่เหลือ1โอเคเราก็ลองมาตรวจกันนิดนึงว่ามันเข้ากับเงื่อนไขเราหรือเปล่า จำนวนอิเล็กตรอนแต่ละชั้นมีได้ไม่เกิน 2n กำลัง2เกินไหมไม่เกินเนาะ ต่อมาอิเล็กตรอนวงนอกสุดมีได้ไม่เกิน8เห็นไหม1เกิน8ไหมคะ ไม่เกินหรอกไม่เกินเนาะ แปลว่าถูกต้องละเย่ได้1ตัวแล้วเนาะ Cl เหมือนเดิมเลย2 8แล้วก็เหลือเท่าไหร่คะ7 7เกิน8ไหมไม่เกินถูกต้อง ต่อมาแคลเซียม แหละ8ต่อมาค่ะเหลือเท่าไหร่8บวก2เป็น10 10ลบจาก20เหลือ10เราใส่แบบนี้ถูกยัง ถูกยัง ยังไม่ถูกเพราะว่าเห็นไหม10ในระดับพลังงานที่3มันไม่เกิน18ก็จริงแต่ว่าอิเล็กตรอนวงนอกสุดห้ามเกิน8แต่ว่า10มันเกิน8ไปตั้ง2เนี่ยเราจะทำยังไง เราต้องเฉลี่ยออกมาก่อนให้มันได้แบบให้อยู่ ได้อะเนาะ10แตกออกมาเฉลี่ยออกมาก็จะได้เป็นแบบ8กับ2โอเคอันนี้อยู่ได้ยัง อยู่ได้แล้วเนาะจัดได้แล้ววิธีที่ถูกต้องก็คือ2 8 8 2โอเคถูกต้องเพราะว่ามันไม่เกิน8ละ ถูกต้อง ต่อมา Br 35จัดเรียงต่อ8 18เหลือเท่าไหร่คะ7โอเคอันนี้ง่ายผ่านเลย ไอโอดีน53 2 8 18เหลือเท่าไหร่25โอเค25เกิน8แน่นอน เห็นไหม เกิน8แต่ว่ามันไม่เกิน32แต่มันก็เกิน8แปลว่ามันไม่ถูกเนาะ ก็แตกออกมา ให้ประมาณ18 18บวกอะไรได้25บวก7เนาะ วิธีที่ถูกต้องก็คือ 2 8 18 18 7 อันนี้ถูกแล้ว น้องๆซึ่งการจัดเรียงอิเล็กตรอนตามระดับพลังงานหลักเนี่ยมันจะมีประโยชน์คือสามารถบอกตำแหน่งของธาตุเนี่ยบนตารางธาตุได้คือดูหมู่ดูคาบได้เนาะส่วนหมู่กับคาบคืออะไรน้องๆต้องไปติดตามในคลิปที่มันเนาะที่สอนเรื่องตารางธาตุ วิธีดูก็คือให้น้องๆดูวิธีดูหมู่นะให้น้องๆดูเวเลนซ์อิเล็กตรอนว่ามันมีเท่าไหร่ ถ้าเป็น1ก็คืออยู่หมู่1 7ก็คือ7หมู่7นั่นแหละพี่เขียนให้แล้วกัน หมู่1ส่วนคาบน้องๆจะรู้ได้ไงน้องๆต้องนับระดับพลังงานเนาะว่าระดับพลังงานมีเท่าไหร่อันนี้เป็นระดับงานพลังงานที่1 2 3แปลว่า Na เนี่ยมันอยู่ในคาบที่3ต่อมา คลอรีนหมู่อะไรคะ หมู่7คาบที่3เหมือนกัน แคลเซียมหมู่2คาบที่1 2 3 4คาบที่4 Br โบรมีนหมู่7คาบ4ไอโอดีนหมู่อะไรคะหมู่7เนาะ คาบ1 2 3 4 5คาบ5โอเค เราได้แล้วว่ามันอยู่หมู่ไหนคาบอะไรเรามาสุ่มตรวจกันดีกว่าว่ามันจริงไหม Na อยู่หมู่1คาบ3จริงไหม ไปดู Na อยู่หมู่อะไร หมู่1คาบ3โอเค Na ผ่าน ต่อมาตัวต่อไป Cl หมู่7คาบ3จริงไหม Cl หมู่7คาบที่3จริงเปล่า เห็นไหมอยู่คาบที่3เลิศ ตัวอย่างต่อไป สุ่มมานะ ไอโอดีนหมู่7คาบที่5ดูซิ หมู่7ไหมไอโอดีน หมู่7คาบที่ หมู่7คาบที่5โอเคไอโอดีนนี่ เรียบร้อยเห็นไหมทุกคนว่ามันสามารถบอกหมู่กับคาบของเราได้ค่ะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะถ้าเกิดมีโอกาสพี่ก็เดี๋ยวจะมาให้ความรู้เรื่องอื่นๆเพิ่มเนาะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ตั้งใจดูแล้วก็ตั้งใจเรียนนะเป็นเด็กดีโอเคปะ บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ